น ครูอาจารย์เพื่อนเพื่อนทั้งหลาย วันนี้โบเรามากันมากมาย ทั้งหญิงทั้งชายได้เข้ามาร่วมงาน บางออกบูธบางช่วยครูขายของ บางก็มองไม่รู้จะไปไหนดี เชิญเถิดเพื่อนเชิญมานั่งหน้าเวที มาฟังดนตรีและลิเกฮูลู สัปดาห์นี้สัปดาห์วิชาการ โรงเรียนจัดงานเพื่อสานสัมพันธ์ แลกเปลี่ยนความคิดด้วยกัน มาร่วมสร้างสรรค์กันในวันนี้ อรุณศาสตร์คือโอกาสที่ดี เรียนเทนี้เรียนด้วยความภูมิใจ ได้ความรู้มาลายุอังกฤษไทย
อ๋อ
ที่น่าภูมิใจคือน้ำใจของครู
เมื่อทาน
โบเราเห็นแล้วบายใจ ชุดเทใสก็ดูงามตา อาคารเรียนก็ไม่น้อยนะ เรื่องวิชาไม่ต้องแลงถึง เข้ามาเห็น